วันที่ 10 มกราคม 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ศึกษาดูงาน และรับฟังการบรรยายสรุป ด้านการให้บริการท้องถิ่นระบบดิจิทัล ณ เทศบาลแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่ โดยนายธนวัฒน์ ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ และนางสาวอังคณา ปริยสิริ รองปลัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ ให้การต้อนรับ และบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติงานของผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หลักสูตรการพัฒนาท้องถิ่นดิจิทัล